ฉีดก่อนปลอดภัยก่อน
ฉีดก่อนปลอดภัยก่อน
เพื่อกลับเข้าสู่ชีวิตปกติมาหยุดโควิด สิบเก้า ด้วยการสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างทางสังคม
ชาวสูงเนินพร้อมใจไปลงทะเบียนจองรับวัคซีน
ติดต่ออสมในพื้นที่เพื่อแจ้งความจำนงขอรับวัคซีน
ติดต่อโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้บ้านเพื่อแสดงตนขอรับวัคซีน
ลงทะเบียนผ่านโทรศัพท์มือถือโดยแอปพลิเคชันหมอพร้อมเพื่อจองสิทธิ์รับวัคซีน
ติดต่อสายด่วนลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปและ เจ็ด โรคเรื้อรัง
โรคทางเดินหายใจเรื้อรังรุนแรง
โรคหัวใจและหลอดเลือด
โรคไตวายเรื้อรัง
โรคหลอดเลือดสมอง
โรคมะเร็ง
โรคเบาหวานและโรคอ้วน
ติดต่อโรงพยาบาลสูงเนิน ศูนย์ สี่ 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 หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ และ ศูนย์ สี่ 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 หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง
ต่อ หนึ่งห้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าสาม ในเวลาราชการ
ผู้สูงอายุและเจ็ดโรคเรื้อรังเริ่มลงทะเบียนวันที่ สี่ พฤษภาคมเป็นต้นไป
เริ่มฉีด เจ็ด มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
สำหรับประชาชนอายุ สิบแปด ถึง ห้าสิบเก้า ปีลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป
จองก่อน มีสิทธิ์ก่อน
ฉีดก่อนปลอดภัยก่อน
สูงเนิน Normal Life
มุ่งสู่ความปลอดภัยต้องพร้อมใจไปฉีดวัคซีน